สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนคลับ เอฟ ซี สาวหลันสอแอดนะจ๊ะพี่น้อง นะคะ ก่อนอื่นต้อง ขออนุญาต แชร์ ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ใช้ โซเชียลหม้องนี้นะคะ ได้ระบายได้เว้าออกมาจาก จากเรื่องจริงของสาวหลันนะพี่น้องชีวิตสาวหลันนะคะ บ่มีคอนเทนต์นะพี่น้องบ่มีคอนเทนต์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สาวหลันเฮ็ดขึ้นคลิปนะคะ มันเกิดจากเรื่องจริงทั้งนั้นนะคะ อ่า มีหลายคนนะคะ อยากรู้เนาะว่า สาวหลันนี่เป็นหยังคือเลิกกับแฟนนะคะ เกิด จากสาเหตุอิหยังนะคะ บางคนก็อยากรู้ บางคนก็อยาก ซ้ำเติมก็แล้วแต่เนาะ แต่สาวหลันก็จะถือว่าเอา โซเชียลหม้องนี้นะคะ ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ให้กับผู้หญิงไทยทุกทุกคนนะคะ ที่อยากมีผัวต่างชาติหรือแฟนฝรั่งนะคะ อ่า ได้รู้ว่า มันเป็นจั่งซี้นะคะ มันเกิดจากอิหยังนะคะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่านะคะ มื้อนั้นก่อนที่สิเกิดเหตุนะคะ อ่า แฟนอดีตแฟนหรืออดีตผัว ก็คือเรื่องมันเกิดขึ้นจากว่าก็คือคนมันหาเรื่องอยู่แล้ว มันสิไปอยู่แล้วนะคะ ก็คือมันก็แบบ สร้างเรื่องขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้เราผิดกันทะเลาะกันนะคะ มื้อนั้นนะคะสาวหลันก็นั่งกินข้าวกับน้องชายกับครอบครัวนะคะ กับแฟนนั่นแหละ ก็คือใช้เวลา อ่า อยู่นำกันคือกินข้าวแลงนะคะ เขาเอิ้นว่า ปาร์ตี้ dinner time ก็คือกินข้าวแลงแม่นบ่พี่น้อง กินข้าวแลงก็พูดคุยกันอย่างมีความสุขกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก่อนที่สิเกิดเหตุนะคะ มื้อ มื้อที่ก่อนสิเกิดเหตุก็คือ ก่อนหน้านี้น้องชายสาวหลันบ่เคยกลับมาบ้านเลยนะคะ เนื่องจากว่างานรถแห่นะคะ งานรถแห่เนี่ยสิออกงานซุมื้อนะคะ แล้วก็สิบ่มีเวลาเลยนะคะ น้องสาวหลันก็เลยกลับมาบ้านในวันที่ยี่สิบสองนะคะ เพราะว่าทุกๆปีซองต้องมาไหว้พ่อแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าเป็น เป็น อ่า เพื่อสิริมงคลให้กับเจ้าของ เวลาเจ้าของเฮ็ดงานเฮ็ดการนะคะ อ่า สิไปไสมาไสก็ต้องมาไหว้พ่อ แล้วก็เป็นมื้อที่น้องว่างนำค่ะ ก็เลยได้กลับมาศรีสะเกษนะคะ สาวหลันก็เลยบอกแฟนว่า อืม น้องฉันมาเด้อมื้อนี้นะคะ เพิ่นก็ทำหน้าตกใจนะพี่น้อง ตกใจตื่น เอาเป็นหยังคือต้องตกใจในเมื่อน้องสิมาบ้านนะคะ ตกใจ บัดทีนี้ มื้อที่สิเกิดเหตุนะคะ เพิ่นก็ฟ้าว อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวฟ้าวไปเล่นยิมนะพี่น้อง ไปฟิตเนสนะคะ สาวหลันก็เลย โอเค โอเค ไปเลยบ่เป็นหยัง เดี๋ยวตอนแลงเรามากินข้าวนำกัน กินข้าวแลงพร้อมกันกับครอบครัวเรานะคะ เจอพี่เจอน้อง เจอนั่นเจอนี่พูดคุยกันเนาะ สาวหลันก็เลยให้ไปเล่นยิมนะคะ เพราะว่าให้ไปเร็วก็สิได้กลับมาบ้านเร็วพี่น้องนะคะ ให้ไปค่ำก็กลับมาบ้านดึกนะคะ เพิ่นก็เลยกลับมาบ้าน อ่าเพิ่นไปไปยิมแล้วนะคะ ส่วนสาวหลันกับซองกับน้องนะคะ กับอ่าน้องไผ่นะคะก็เฮ็ดกับข้าวท่าเพิ่นนะคะเฮ็ดสตอกสเต็กเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินนะคะ เพราะว่าเป็นมื้อที่สาวหลันน่ะกับครอบครัวต้องเฮ็ดอาหารใส่บาตรให้พระตอนเช้านำมาจ้ะเพราะว่าทุกๆปีนะคะเฮาสิทำบุญให้แม่ด้วยการใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรใส่อาหารจั่งซี้เนาะอาหารถวายพระยามเช้านะคะ หลังจากนั้นนะคะพอเพิ่นมาฮอดบ้านนะคะ ทุกคนก็รอเพิ่นเบิดรอกินข้าวพร้อมกันเพราะว่าสิได้พูดคุยอากันเนาะคือแบบว่าดนๆเทื่อครอบครัวสิได้มาพ้อหน้ากันนะคะเนื่องจากว่าทุกคนมีงานมีการเฮ็ดบ่บ่บ่ว่างเนาะพี่น้องดนๆจั่งสิได้มาพ้อกันนะคะ ก็เลยเพิ่นก็เลยกลับมาถึงบ้าน สาวหลันก็เลยบอกว่า มามากินข้าวทุกคนรอเธออยู่เพิ่นบอกว่าจั่งใดฉันบ่กินดอกบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวฉันหากินเองเพิ่นว่าจั่งซี้สาวหลันก็เลยบอกว่าเฮ้ยเธอทำไมบอกกับฉันแบบนี้ นี่ครอบครัวฉันอุตส่าห์เฮ็ดกับข้าวให้เธอกินครอบครัวฉันอุตส่าห์ท่าเธอกลับมาจากอ่าอ่าเล่นยิมนะคะสาวหลันก็เลยเว้าแบบอ่อยๆเอาว่าเธอสิเฮ็ดจั่งซี้กับฉันบ่ได้ก็ให้เกียรติฉันแหน่มื้อหนึ่งอ่ากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวนะคะเพิ่นก็เฮ็ดหน้าบูดใส่สาวหลันนะแล้วทีเนี้ยเพิ่นก็เลย ออยเอ่อก็คือสาวหลันก็ออยเอานะคะออยคือโอ๋เอานะคะเพิ่นก็เลยขึ้นไปเปลี่ยนเสื้ออาบน้ำลงมาก็มานั่งกินข้าวกับสาวหลันกับครอบครัวนี่ล่ะพี่น้องกินข้าวเสร็จนะคะก็คุยกันนะคะสาวหลันก็เลยนั่งนั่งกินเบียร์แหน่นะคะกับพี่กับน้องเพราะว่าโดนๆพ้อกันเนาะมันบ่ได้พ้อกันซุมื้อแม่นบ่พี่น้องโดนๆจั่งมาพ้อกันนะคะก็เลยนั่งอ่ากินแหน่กินเบียร์นิดนิดเดียวบ่ได้หลายนะพี่น้องบ่จักคาวนะคะเพิ่นก็อ่า อิ่มเพิ่นก็ขึ้นไปข้างบนก่อนบ่พอคาวเพิ่นส่งข้อความลงมานะคะบอกว่าให้สาวหลันขึ้นไปหาเพิ่นข้างบนห้องแหน่นี่ก็คืออดีตแฟนนะคะ ให้สาวหลันขึ้นไปหาเพิ่นอยู่ข้างบนห้องแหน่เพิ่นมีเรื่องสิเว้านำสาวหลันก็เลยตั้งอ่า แบบว่าบ่ได้คุยกับน้องกับนุ่งนะคะก็คือแบบว่าขอตัวก่อนเด้อเดี๋ยวสิขึ้นไปข้างบนเพราะว่า แฟนเอื้อยน่ะอยากคุยนำเพิ่นพอสาวหลันขึ้นไปข้างบนเพิ่นก็ไปเปิดวิดีโอเก่าของสาวหลันพี่น้องที่มันอยู่จากช่องเน็ตไอดอลนะคะของน้องสาวสาวหลันนะคะช่องคนอื่นน่ะเอามาด่าสาวหลันว่าสาวหลันนั่นถ่ายงานกับผู้ชายถ่ายงานกับอ่าผู้ชายหลายคนแล้วก็สาวหลันกับน้องจั่งซี้นะก็ แล้วก็เบิ่งตรวจเล็บตรวจตรวจมือสาวหลันว่ามันสิเป็นสีเดียวกันกับเล็บมือเล็บเล็บเท้าที่ว่าอยู่ในคลิปบ่มันคนละสีพี่น้อง แล้วที่สำคัญนะคะอ่าวิดีโอโอ้ยสาวหลันถ่ายไปก่อนหน้านี้มันเป็นปีเลยพี่น้องนะคะวิดีโอนี่เป็นปีแล้ว แต่เป็นหยังคือเอาเรื่องนี้มาทะเลาะกับสาวหลันสิบอกว่าหึงมันก็บ่น่าสิใช่คนเรามันมันอยู่นำกันใช้ชีวิตนำกันซุมื้อซุมื้อมันก็ต้องมีเหตุผลแม่นบ่พี่น้องต้องมีเหตุผลเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเป็นคนเฮ็ดงานโซเชียลมีเดียต้องถ่ายของถ่ายคลิปเขาก็รู้อยู่แล้วแต่เป็นหยังคือเอา ประเด็นนี้นะคะมาทะเลาะกันนะคะ พอทะเลาะกับสาวหลันเสร็จนะคะสาวหลันก็เลยแบบว่าบ่ายเบี่ยงที่สิลงมาจากห้องนะคะ เนื่องจากว่ามันใส่ความรุนแรงแล้วก็คือมัน มาต่อค่ะ อ่า เรื่องมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่า อ่า ใส่ความรุนแรงข้างบนห้องแล้วเนาะพี่น้องเนาะสาวหลันก็เลยถือ ถือ อ่า ขอบ่ายเบี่ยงลงมาจาก ห้องนอนนะคะ เพื่อที่ อ่าสิลงมาห้องครัวเนื่องจากว่าสาวหลันนั้นอุ่นแกงอุ่นหยังไว้เต็มเลยนะคะ เพราะว่าต้องเตรียมใส่บาตรเช้านะคะสาวหลันก็เลยลงมาข้างล่างนะคะ ลงมาข้างล่างมาใส่บาตรมาไหว้ศาลเจ้าอยู่เรือนมานั่นนี่นะคะ เอ่อก็คือทำพิธีทางศาสนานะคะ อ่า อ่าถวายข้าวพระยามเช้านะคะไปใส่บาตรเรียบร้อยเสร็จสิ้นนะคะสาวหลันก็เลยเก็บของเก็บครัว เก็บเสร็จแล้วนะคะสาวหลันก็เลยขึ้นไปนอนนะคะ ไปอาบน้ำนั่นนี่นะคะ แต่พอสาวหลันขึ้นไปข้างบนนะคะหน้าแฟนสาวหลันนี่โอ้ยบูดว่าแม่น บูดแบบแบบแบบน่ากลัวมากบ่เคยเห็นเป็นแบบนี้นะคะแล้วบัดทีนี้ก็ขู่สาวหลันนะคะ ว่าให้ลบวิดีโออันนั้นอันนี้อันนี้ของจากช่องน้องนะบัดทีนี้มื้อนั้นก็ติดต่อน้องน้องสาวบ่ได้นะคะ เพราะว่า อาจสิหลับหรือใดก็บ่จักเนาะน้องก็บ่ได้ลบวิดีโอนี่จั่งซี้เนาะเพราะว่าบ่จำเป็นต้องลบเดี๋ยวมันเป็นคลิปเก่าที่ผ่านมาแล้วแล้วแล้วมันก็เป็นคลิปที่ถ่ายมาเป็นปีแล้วพี่น้องเป็นหยังต้องไปให้น้องลบนะคะ ในเมื่อ เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นคลิปเก่าเป็นหยังเขาต้องมามามาเอามาเว้าหรือว่ามาหึงเรานี่ก็บ่จักนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ ทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะคะ รุนแรงก็คือ อ่า ดึงแขนสาวหลันเข้าไปในห้องน้ำในห้องนอนนะคะ แล้วก็ อ่า แล้วก็บีบคอสาวหลันนะคะ บีบคอแล้วก็ อ่า บีบหน้าบีบแขนนะคะ แล้วก็ผลักสาวหลัน อ่า ลงลงในหม้องอาบน้ำนะพี่น้องในห้องนอนนะคะ ในห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็มันก็สิมีแชมพูแม่นบ่พี่น้องมันลื่นมันมันลื่นน่ะนะคะ ถ้ามื้อนั้นนะคะ หัวสาวหลันฟาดก็คือ คือคือข้อยสิจำความบ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่ามันมันเฮ็ดแรงโพดนะคะ แรงแรงเลาหลายโพดนะแรงแรงมหาศาลเลยเนื่องจากว่าเลาเป็นคนตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่แล้วก็ อ่า รูปร่างใหญ่เป็นตาย้านแล้วก็ ตอนโกรธตอนโมโหโอ๊ยข้อยบ่อยากสิเว้าพี่น้องคือกันเพราะว่าข้อยเนี่ย ใช้เวลาอยู่ในนั้นนะคะ ทะเลาะกันประมาณสองชั่วโมงได้นะ บีบคอข้อยข้อยก็พยายามเอิ้นหาน้องนะคะ เอิ้นหาซอง เอิ้นหาหยง เอิ้นหาทุกคน แต่ว่าทุกคนบ่ได้ยิน เพราะว่า เขาเจ้าล็อกประตูนะพี่น้องล็อกประตูแล้วก็บ่ให้สาวหลันเล่นโทรศัพท์อิหยังเลยนะคะ ยึดของสาวหลันเบิดเลยนะคะ ยึดเบิดทุกอย่างแล้วก็ ทำร้ายตีสาวหลันในห้องนะคะ ก็คือทำร้ายตีจริงๆนะพี่น้องสาวหลันก็เลยคิดว่าอุ๊ยคือเกิดจากท้องพ่อแม่มาพ่อแม่ก็ยังบ่เฮ็ดกับกูปานนี้ มึงเป็นไผมึงก็จั่งมาเฮ็ดกับกูปานนี้ ซึ่งมันบ่โอเคสำหรับเราล่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดกับเรา ได้ ได้แบบน่ากลัวแรงนะคะบัดทีนี้เช้ามานะคะพี่น้อง อ่า ก็คือสาวหลันก็พยายามให้มันแจ้งไวๆนะคะเช้ามาเนาะก็คือแบบอยากหลุดออกจากห้องนั้นนะคะสาวหลันก็เลยย่างลงมาตารางนะคะย่างลงมาตารางแล้วสาวหลันก็บ่คิดว่าแฟนสาวหลันสิย่างตามสาวหลันเด้พี่น้องย่างลงมาตารางห้องห้องรับแขกห้องโซฟาห้องโทรทัศน์นะคะ ก็มาบีบคอสาวหลันแต่ว่าอ่าให้ บีบตรงที่มันมุมกล้องมันหลบหลบมุมอะพี่น้องใต้โซฟาบ่ให้เขาเจ้าบ่ให้คนเห็นนะบีบแบบอย่างแรงนะคะ แล้วก็สาวหลันก็ไห้นะคะร้องไห้นะคะก็เลยย่างมา ไต่ไต่บันไดเรือนนะคะไต่บันไดเรือนก็มาย่างมาบีบมาตีสาวหลันอีกนะคะก็คือมุมหลบมุมกล้องอะพี่น้องก็ตีอีกนะคะสาวหลันก็เลยบ่ไหวก็เลยขึ้นไปหาน้องว่าซองมึงเบิ่งติล่ะคือเฮ็ดกับกูปานนี้ซองคิดว่าน้องก็บ่สนใจอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่แบบว่าผัวเมียทะเลาะกันเขาสิบ่ยุ่งอยู่แล้วน้องทุกคนเขาสิบ่ยุ่งแต่ว่ามันพลาดตรงที่ว่าอ่า ผลักสาวหลันนะพี่น้อง ไปในห้องน้องชายสาวหลันแล้วบ่คิดว่าห้องน้องชายสาวหลันมีกล้องนะคะแล้วก็เฮ็ดให้ให้น้องรู้ว่าเฮ้ยมันคือเฮ็ดมึงคักปานนี้คือแบบว่าเฮ็ดโอเวอร์โอเวอร์ก็คือก็ ก็เกินไปอะมันเกินไป overstay อะมันเกินอีหลีเกินเหตุน่ะ คือทั้งตีตะละอยู่ตารางแล้วตีในห้องนอนแล้วตีใต้บันไดแล้วยังบ่พอผลักกูไปใส่ห้องน้องกูอีกนะคะ แล้วบัดทีนี้น่ะนี่คือเหตุที่ซองบ่โอเคซองก็เลยลงมาตารางนะคะเอื้อยอันสาวหลันก็เลยบอกว่าหำโทรเอิ้นตำรวจเถาะกูบ่ไหวแล้วกูกูบ่อยากอยู่ในสภาพที่อยู่ในใต้ตีนเขาเจ้าแล้วนะคะคือกูเจ็บมามากพอแล้วนะพอเถอะบัดทีนี้สาวหลันก็เลยแบบว่า ยอมยอมปล่อยเจ้าปล่อยเขาเจ้าไปนะคะปล่อยก็แบบว่ามึงสิไปไสก็แล้วแต่มึงนะคะแต่พอสาวหลันบอกคำว่าตำรวจปึ๊บย้าน เพราะว่าสาวหลันบ่รู้ว่าแฟนสาวหลันนี่มีคดีความมาจากหม้องอื่นหรือเปล่านะคะย้านแล้วก็มาอยู่บ้านสาวหลันเนี่ย สาวหลันสิพาไปตรวจอ่าหนังสือเดินทางนะคะก็ตมก็บ่ยอมไปนะคะแล้วก็สิเสื่องหนังสือเดินทางกับสาวหลันตลอดเวลานะคะสิเสื่องบ่ให้คนเห็นหนังสือเดินทางแล้วเว้าถึงเรื่องตำรวจก็สิย้านแต่ว่าสาวหลันก็บ่เข้าใจเด้พี่น้องว่าเป็นหยังเว้าถึงเรื่องตำรวจคือต้องย้านย้านแบบย้านแรงย้านคือแบบว่าหนีเอาชีวิตเลยพี่น้อง นะคะมื้อนั้นก็คนที่เห็นเหตุการณ์นี้ก็มีตันหยงนะก็คือน้องสะใภ้นะคะก็อยู่ในห้องนั้นพอดีก็หยงก็เลยบอกว่าไอ้หลันเพิ่นเฮ็ดเกินไปแล้วนะไอ้หลันสิทนอยู่จั่งซี้บ่ได้เด้อเพราะว่าเพิ่นเป็นตาย้านโพดจั่งซี้นะคะสาวหลันก็เลยตัดสินใจนะคะให้ให้ไปจากชีวิตสาวหลันเพราะว่าสาวหลันคิดว่าเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วกับเหตุการณ์ที่เฮ็ดกับกูไว้หลายสิ่งอย่างนะคะบ่ว่าสิเป็นคุยกับผู้หญิงนะคะในในแอป Tinder บ่ว่าสิเป็น Instagram ไอ จี นะคะคุยกับผู้หญิง ในเวลาเดียวกันเป็นร้อยคนข้อความเดียวกันส่งหาผู้หญิงโอ้หลายสิ่งอย่างนะคะ คือสาวหลันรู้สึกว่าเฮ้ย กูไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ก็เลยปล่อยเขาไปนะคะ พอลงมาตารางนะบ่คิดว่า ผู้ชายคนนี้สิสิย้านตำรวจแรงเนาะพี่น้องเนาะสิย้านตำรวจแรงจนถึงขั้นเก็บเสื้อผ้าเก็บของนะคะ ของสำของสำคัญน่ะ เก็บแบบหนีตายนะพี่น้องเพราะว่าย้านแรงต้องหนีออกจากเรือนเราให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่า อ่าอาจสิมีคดีความหรืออันเฮ็ดอิหยังกับไผมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็เลยฟ้าวแล่นหนีตายนะคะ แต่ว่าซองบอกว่ามีหยังก็ให้คุยกันเพราะว่าเป็นผัวเมียกันจั่งซั้นจั่งซี้เนาะพี่น้อง แต่ว่า สิ่งที่เขาเฮ็ดไว้กับสาวหลันคือเขาสิหนีความจริง เป็นหยังบ่ผิดเป็นหยังคือจั่งหนีความจริง คือบ่คุยกันดีดีนะคะสองเป็นหยังคือจั่งต้องซ่อนหนังสือเดินทางนะคะ ตลอดเวลาเป็นหยังคือบ่เอาครอบครัวเราเป็นหยังบ่สู้หน้าครอบครัวเราเวลา ซองมานะคะ ก็มีปัญหาทีมงานมาผู้ชายเข้าเรือนบ่ได้จักคนนะคะ ทีมงานมาด่าทุกคนญาติพี่น้องอ่าหมู่บ้านอันใกล้เคียงเรือนเคียงก็ทะเลาะกับเขานะผู้ชายคนนี้มันมันเป็นจั่งใดมันคือจั่งบ่เอาพี่เอาน้องเอาเพื่อนเอาฝูงบ่เอาอันนี้ มันก็สิส่วนตัวโพดนะคะ ผู้ใดเปิดเพลงเสียงดังก็ย่างไปด่าเขาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เปิดอ่าหอกระจายข่าวเสียงดังก็ก็ด่าผู้ใหญ่นี่นี่บ่พี่น้องคนที่สาวหลันสิฝากชีวิตไว้นำนะคะ พอ สาวหลันน่ะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยเขาบ่ได้รักเราดอกเว้ยเขาเขามาอยู่กับเรานี่เพื่ออิหยังก็บ่รู้นะคะแล้วบัดทีนี้ ก่อนก่อนที่สิออกจากเรือนสาวหลันเนี่ยก็เห็นเหตุการณ์ ที่ที่ที่มันเกิดขึ้นก็คือชนชนประตูเรือนแม่นบ่พี่น้องก็คือขับรถชนนะคะ เขาสิเฮ็ดคือกันกับว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ ทั้งที่เราเป็นคนถูกกระทำเราเราบ่เคยออก ออกมาเว้าในในสิ่งนี้นะคะพี่น้องเนื่องจากว่า เราคิดว่ามันเป็นผัวเป็นเมียกันเราสิเอาเรื่องความบ่ดีมาเว้าให้คนฟังเฮ็ดหยังนะคะ แต่ในเมื่อมัน มันมันเกิดไปแล้วแล้วมันก็เป็นเหตุการณ์เป็นเรื่องที่ต้องออกมาเว้าเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเฮ็ดให้สาวหลันได้รู้แล้วก็ได้ตาสว่างว่าผู้ชายคนนี้มันเป็นตาย้าน มัน โหด มันหึงแรงมันอารมณ์โมโห มันมีโรคจิตชนิดหนึ่งหรือเปล่าก็บ่จักนะเพราะว่ามันฉีดยาตลอดพี่น้อง อ่าแล้วก็กินสารอิหยังที่ในร่างกายหลายสิ่งอย่างแล้วก็เฮ็ดให้ความโมโหของมันวิปริตไปนิดหนึ่งนะคะ เอาเว้าตรงๆนะเนาะ แต่ตอนนั้นข้องใจหลายๆก็คือ เป็นหยัง ถ้าคนมันบ่ผิดนะคะ เป็นหยังคือไปจอดรถไว้ในป่า เป็นหยังคือหนีออกนอกประเทศเร็วแรงเป็นหยังคือจั่งปล่อยให้สาวหลันรับผิดชอบในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดไว้นะคะเฮ็ดอ่ารถชนอุบัติเหตุ แล้วก็หนีออกนอกประเทศนะคะ แล้วก็ยังโทรมาเยาะเย้ยสาวหลันอีกเดะว่า ตำรวจไทยขี้กากแรงจับเพิ่นบ่ได้จั่งซั้นจั่งซี้นะคะ แบบว่าคือเยาะเย้ยประเทศไทยเกินไปหลายสิ่งอย่างนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้สาวหลันได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย อันตรายอีหลี อันตรายที่จะไปเฮ็ดกับผู้นั้นผู้นี้นะคะ ผู้หญิงคนอื่นนะคะ หรือว่าผู้หญิงคนต่อไปสิเป็นจั่งใดสาวหลันก็บ่รู้ แต่สำหรับสาวหลันน่ะก็คือรอดผ่านพ้นมาแล้วนะคะ ก็คือผ่านผ่านพ้นมาแล้ว แต่ก็ออกมาแชร์ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รู้ว่าเรื่องมันเกิดจั่งซี้แหละพี่น้อง มันเป็นไปเป็นมาจั่งซี้นะคะ ในระหว่างที่อยู่กับสาวหลันนะสาวหลันเลี้ยงดู ดูแลทุกอย่างให้มาอยู่เรือนมาอยู่ซานเพราะว่าความรัก รักเขาเอาเขามาอยู่บ้าน เพราะอยากมีอนาคต อยากมีผัว อยากมีคนมาช่วยเลี้ยงพ่อ อยากให้มาอยู่กับครอบครัวเรา แต่ว่าสิ่งที่ได้คือมันเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาไม่ได้เอาครอบครัวเราเลย เขาไม่อะไรเลย เขาจะเอาแต่ตัวเขาเอง แล้วเขาก็มีความคิดที่แตกต่างจากเราหลายๆสิ่งอย่างนะคะ ก็เฮ็ดให้สาวหลันได้ตาสว่างและได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้บ่ได้รักสาวหลัน แค่อยู่กับสาวหลันเพื่อประโยชน์นะคะ ถามหาอ่าตลอดเวลาที่อยู่นำกัน ถามหาอ่าตลอดเวลาที่ที่อยู่นำกันนะคะ ถามหาโฉนดที่ดิน ถามหาที่บ้าน รถนั่นนี่ของสาวหลันทุกอย่างนะคะ แต่สาวหลันก็พยายามบอกว่า ฉันบ่มีหยังดอก ฉันเป็นผู้หญิงที่มีแต่ถุงพลาสติกบ่แม่นคนไฮโซหรือว่าคนมีของแบรนด์เนมจั่งซั้นจั่งซี้สาวหลันสิพยายามเว้านะ แต่เขาก็สิพยายามให้สาวหลันไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เกี่ยวกับการใช้ชีวิต อยากใช้ชีวิตอยู่กับสาวหลัน อยากมีอนาคต อยากสร้างเรือนสร้างซาน อยากมีที่ดอกที่ดินนะคะสาวหลันก็ได้เฮ็ดไปก่อนหน้านี้นะคะบ่ว่าสิเป็นการถ่ายคลิปเป็นหยังซี้เนาะ แต่มันก็คือการ fake fake ก็คือแบบว่าเราบ่รู้ว่าคนคนนี้เขาต้องการอิหยังผลประโยชน์อิหยังจากเราบ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก่อนที่ที่สาวหลันสิบล็อกไปนะพี่น้องก็ส่งข้อความมาหาสาวหลันอยู่ว่าถ้าสาวหลันมีผัวใหม่ก็สิตามฆ่าตามแกล้งสาวหลัน แล้วก็สิเอาเงินกับสาวหลันพร้อมนะคะ เอาเงินกับสาวหลันสองหมื่นอ่าเพื่อที่จะให้สาวหลันกลับไปเป็นอิสระ กลับไปเป็นโสดนะคะ ถ้าสาวหลันบ่จ่ายเงินส่วนนี้ก็สิตามฆ่าสาวหลัน แล้วก็ฆ่าผัวใหม่สาวหลันนะคะ นี่คือสิ่งที่สาวหลันบ่โอเคกับผู้ชายคนนี้เลยนะคะ ที่ผ่านมายอมรับว่าความรักมันเฮ็ดให้เราตาบอดจนลืมไปว่าเฮ้ยเราต้องรักตัวเอง เราต้องมีความรักที่มันปลอดภัย ความรักที่บ่ทำร้ายกัน ความรักที่บ่เฮ็ดให้เราระหวาดระแวง ความรักที่บ่ให้เราอยู่ในห้องตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ไปไสก็บ่ได้ต้องอยู่กับเขาตลอดเวลา เพื่อนก็บ่สามารถไปพบ หมู่ก็บ่สามารถไปหา พี่น้องก็บ่สามารถไปใกล้นะคะ นี่เหรอความรักนะคะเว้าแล้วก็ก็เสียใจก็เจ็บใจอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่า จั่งใดมันก็พลาดไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็เอาประสบการณ์ที่สาวหลันมีนะคะ มาเว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าผู้หญิงที่อยากมีแฟนฝรั่งให้ให้เบิ่งเคสของสาวหลันไว้เด้อว่า ถ้าผู้ชายเขาฮักเรานะคะ เขาสิทุ่มเทกับเราทุกอย่าง เขาสิดีกับเราทุกอย่างทั้งภายนอกและภายใน เขาสิรับพี่รับน้อง รับครอบครัวเราได้ แล้วเขาก็สิบ่หนีความรับผิดชอบนะคะ หนีความรับผิดชอบให้เรารับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ทิ้งปัญหาไว้ให้เราแก้ไขผู้เดียวแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเขาฮักเราจริง เขาก็สิพร้อมสิสร้างอนาคตสิสู้ไปกับเรา บ่แม่นหนีเราถิ้มเราไปแล้วก็ให้เราต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะทุกคน เว้าแล้วก็ส่ำกับเอาความความโง่ของเจ้าของ ความปึกของเจ้าของ หรือว่าเรื่องบ่ดีของเจ้าของมาขายให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังได้รับชมนะคะ แต่ว่าสาวหลันบ่บ่บ่เสียใจนะคะ เพราะว่าสาวหลันคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ให้เราเอ่อมีสติในการใช้ชีวิต ในการเลือกคู่ ในการอ่าอยากมีแฟนต่างชาติให้เบิ่งเขาโดนโดนนะคะ อย่าสิเบิ่งเขาด้วยความหล่อหน้าตาดีหรือว่าบุคลิกภายนอกนะคะ แต่ว่าภายในเขาโหดร้าย เขาน่ากลัว เขาเป็นตาย้านนะคะ เฮ้ย เอาแล้วก็สู้ๆนะพี่น้องเนาะ ถึงเขาสิไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีความฝังในใจสาวหลันนะ คือความทรงจำแม่นบ่ บ่ได้เอามาเว้าให้เราดูดีหรือว่าให้เขาเสียหายนะคะ แต่ว่าถ้าเขาฟังอยู่หรือว่าเห็นคลิปนี้อยู่ สาวหลันก็อยากสิบอกว่านี่คือสิ่งที่สาวหลันได้อธิบายและได้ระบายออกไปแล้วว่ามันเกิดจากเรื่องจริงนะคะ บ่แม่นคอนเทนต์จากชีวิตจริงๆที่สาวหลันต้องเจอและก็พบเจอกับผู้ชายคนนี้นะคะ เจ็บอีหลีพี่น้อง